สวัสดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับแล้วก็ได้อยู่กับเกม Ark เช่นเคยและในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปเล่นเจ้าราชาสไปโนนี่ครับสาเหตุที่ผมเรียกมันว่าราชาสไปโนนะฮะนั่นก็เพราะว่าขนาดตัวของมันเนี่ยมีขนาดตัวที่ใหญ่มากครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันเลยอันนี้ผมใส่อานเรียบร้อยแล้วโอเคกด E นี่อานมันโอ้โหอานแม่งโคตรเท่อะอานโคตรใหญ่โคตรอันตรายเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูตรงหางหางมันก็มีแบบเนี่ยแบบเป็นคลิปๆแบบว่าเอ้ยเอ้ยตกตกตก เรียบร้อยแม่งเอ้ยเดินไกลด้วยโอ้โหแล้วมาเกิดตรงนี้แต่แม่งขึ้นยากซะเหลือเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางขึ้นก่อนครับเนี่ยเจอแล้วไปไปไปโอ้ยดูดิดูตัวมันดิโคตรใหญ่ โอ้ยเบิ่มเบิ่มอ่ะมาไปขี่กันเลยโอเคกด E เอ้ากดผิดโอเคกด E อีกรอบมาแล้วจุดสูงสุดของพีระมิดเริ่มจากนี่ดีกว่านกกัดถึงไหมนี่ทีเดียวโอ้โหนกเวลสิบสี่เฮ้ยแล้วแถบซ้ายล่างนี่คือมันมีบอกหมดเลยนะว่าเจ้าตัวนี้สามารถทำอะไรบ้างคลิกซ้ายเป็นการกัดโอเคคลิกขวาเป็นการใช้กรงเล็บอ่ากด C เป็นการคำราม จัดไปโอ้โหมีออร่าด้วย ก็คือออร่าน้ำลายนี่แบบว่า เฮ้ยพอมันคำรามเหมือนมันมีออร่าอะไรบางอย่างครับคล้ายๆแบบออร่าอัลฟาลองออร่าอัลฟาหน่อยมาดิ มาแต่มันกัดช้าอยู่นะกด R เป็นการหมอบนี่น่ารักเลยไหนขอลงไปดูหน่อยดิน่ารักจริงเปล่านี่ทุกคนดูดีแม่งอย่างเชื่องอ่ะคล้ายๆก็อดซิลล่าเลยเพราะผมทำคีบสีเนี้ยคล้ายก็อดซิลล่าพ่นไฟได้ป่ะโอเคกด R เป็นการยื่นมาดิสไปโนมันต้องซุ่มโจมตีจากในน้ำครับนี่มาแล้วมีใครอยากจะท้าทายไหมเฮ้ยเหมือนจะเป็นคอยาว คอยาวกระจอกกระจอกไอ้สองทีเมื่อกี้เหมือนใครกัดเราเอ้ยโอ้โหตัวโคตรน้อยเลย คาโน่คาโน่กับแรปเตอร์เฮ้ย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 มองไม่ค่อยจะเห็นเลยมาดิมาดิเฮ้ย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 เหมือนเห็นขาทีเล็กมาประกาศสักดาหน่อย ว่าเราเป็นราชาฆ่าทีเล็กโชว์กัดแบบสเปซกัดทีเดียว ได้ถึงสองควรหน่อยควรควรตายเรียบร้อยสองตัวเฮ้ยเฮ้ยทีเล็กทีเล็กตรงตีนผาทีเล็กตรงตีนผาทำไมทีเล็ก ตัวน้อยจังจ้าไทรเซราทอปเหรอมามาเป็นคู่ผมอยากลองเทียบตัวไจแอนท์สไปโนกับพวกกีก้าแล้วก็ไจแกนมากเลยครับเพราะผมคิดว่าตัวมันน่าจะสูสีกันนะแบบว่าอุ้ยเอ้ากัดใครตายเนี่ยผมคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยน่าจะตัวพอๆกับกีก้าไม่ก็ไจแกนนะครับหรือไม่ก็อาจจะใหญ่กว่านิดนึงแต่ตรงนี้มีคู่หูทีเล็กครับมันไม่เห็นเรา มันไม่เห็นเรา กัดจากข้างหลังเอ้ยตอนนั้นยังไม่เห็น ตัวนี้ยังไม่เห็นเหรอยังไม่เห็นเหรอตายซะกินทีเล็กโชว์นกอีก่อยเรียบร้อยนกอีก่อยมาเรามาอาละวาดแถวบึงบ้างดีกว่าครับโอ้ยโอ้ยขี้แตกขี้แตกคาโน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันฮะไอ้พวกอัลฟาแรปเตอร์โอ้ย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 โตต่อบอกินไปขวางทางว่ะขวางทางฮะไอ้พวกคอยาว ขวดไปนี่คอยาวขวางทางไปเดี๋ยวเราไปลุยในป่าลึกกันไหมครับโอ้โหป่าลึกนี่แม่งมองไม่ค่อยเห็นเลยปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่งโอเคยังพอเห็นบ้างแต่แบบลางๆเอ้ย เจออีกแล้วเจออีกแล้วไอ้พวกคอยาวมันต้องโดน ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไขกัดไขกัดอืมอย่ามาแหยมอย่ามาแหยมเฮ้ยอย่ามาแหยมอย่ามาแหยมนะจ๊ะกัดโดนไหมเนี่ย กัดโดนอยู่ไปไหนไปไหนบินไปไหนเรียบร้อยโอ้โหกัดโคตรสูงอะเฮ้ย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 ตรงนี้มีทีเล็กผสมพันธุ์เอ้ยไม่ใช่ทีเล็กผสมพันธุ์ ทีเล็กมันกำลังฆ่ามันกำลังสู้มันฆ่าหรือมันสู้ไม่รู้ แต่เราฆ่าแน่นอนมากี่ตัวเอ้ยมาเป็นฝูงมาเป็นฝูงเจอขวนเจอขวนแล้วก็กัดกัดกินไป มาเด้ไม่มีแต่คอยาวน่าเบื่อ หาใจแกหรือกีก้ากัดเล่นดีกว่าเอ้ยเอ้ยขี้แตกดูขี้ดิขี้ใหญ่เปล่าไหนวะขี้มัน ขี้อยู่ไหน อ้าวถือมันไม่ได้ขี้เมื่อกี้ ขี้จริงมุ้ยอะไรเอาคอยาวเอ้ย คอยาวหาเรื่องวิ่งไป วิ่งขึ้นโอ้ยตายแม่งเอ้ยไม่น่าไปหาเรื่องมาเลยโอ้เกิดใหม่ต้องเดินอีกแล้วแม่งเอ้ยหน้าโมโหหน้าโมโหมาดิมาดิมาสักตั้งสักตั้งมามาใครจะตายก่อนกันสักตั้งเว้ยมาเออเรียบร้อยผมตายก่อนแฮ่แฮ่นี่ผมย้ายที่มาละเป็นที่ใหม่นะครับอ่าน้ำตกอุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวบีเวอร์เหรอมันกำลังลุมแทะอะไรสักอย่างไปดูดีกว่าไหนทำอะไรกันบีเวอร์ยักษ์เหรอ ตัวมันใหญ่จังวะบีเวอร์มันต้องตัวน้อยๆบีเวอร์เหรอบีโดนเปล่าไม่โดนบีเวอร์อุ้ยโดนเป็นไงเป็นไงเอาหนีโอ้ยโอ้ยโอ้โหเพื่อนมาช่วยไปสไปโนช่วยด้วยอย่า ขึ้นสไปโนมามาดิมาดิอ่า ฆ่าให้หมด ไปเลยเรียบร้อยจะมาซ่ากับเราเรามีพี่ใหญ่คุ้มกันอยู่เว้ยไปไหนอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนีไหนมีตัวอะไรอีกไหม มีจระเข้ป่ะแถวนี้ เห็นสัตว์เลื้อยคลานเพียบเลยครับแถวนี้เอ้ย ทีเร็กอีกแล้วกระโดดกัดเอ้ยไม่โดนกระโดดกัด คำรามหมาเรียบร้อยไทรเซราทอปโอ้ยโอ้ยโอ้ยไดโนเสาร์ผมเหนื่อยลงไปแจมไดโนเสาร์ด้วย อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เจ้าสไปโนพักก่อนครับ เฮ้ยทำท่าอะไรอ๋อกินโอเคระหว่างที่ให้เจ้าสไปโนพักนะฮะเดี๋ยวเราจะ เดินสำรวจ map แถวนี้มีแต่คอยาวอ่ะคอยาวเพียบเลยไปไหนก็เจอคอยาวอ่ะ คอยาวมันฆ่าเราโดนเปล่าอุ้ยไม่โดน มันฆ่าเราครับ คอยาวมันฆ่าเรา แปะ เอ๊ะไม่โดนคอยาวมันฆ่าเรานี่ ไอ้โดนไปแล้ววิ่งหนี เฮ้ยเยอะเฮ้ยหันดูหน่อยโอเคอุ้ยโหหมาหมดเลยหมาหมดเลยสไปโนช่วยด้วยสไปโนกดอีอ่าว่าไงคอยาวฮะ คอยาวว่าไงฮะคอยาวว่าไงว่าไง ว่าไง ตายซะนี่นี่มามามาดิมาดิตายสักทีสิโว้ยร้อย อย่ามาซ่ากับเรา ตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งฆ่าแม่งให้หมด ฆ่าแม่งให้หมดฆ่าแม่งหมดฆ่าแม่งให้หมด วันนี้ได้กินเนื้อคอยาวคิดว่าจะเก่งเจ๋งไม่เท่าไหร่นี่ว่าเฮ้ยนี่นี่นี่เอาเนื้อคอยาวไป มามามา แล่เนื้อแล่เนื้อ แล่เนื้อไป โอ้ได้เยอะนะเนี่ยโอ้สี่สิบอันห้าสิบ หกสิบ เฮ้ยได้เป็นร้อยหรือเปล่าเจ็ดสิบแล้ว ได้เนื้อน่องแปดสิบ เยอะจัง เอ้ยโอเคเนื้อเยอะเนี่ยคอยาวหนูชื่ออะไรเอ้ยโดนตามโอ้ยกูตามมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมแผนเดิม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดิมาดิมาดิเอ้าปาไม่โดนนี่ไง โดนโดนโดน นี่โดนโดนเอาหมดแล้วหนีมาดิคือสไปโน มา มามา มา มาเพื่อนแกก็ไม่น่ารอด จัดการให้ฮะ จัดการจัดการให้เรียบ มา มา ผมคิดว่าเราน่าจะหมดคู่ต่อสู้เลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาไปเจอใจแกนไม่ก็กีก้ากันเลยครับนี่ครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมได้ทำการอัญเชิญหลวงพี่ใจแกนมาบนเกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับมันยังไม่เห็นเราเดี๋ยวจะทำการซุ่มโจมตีทางน้ำ นี่ไปไปย่องไปข้างหลังมันเอ้ยผมลืมบอกไปว่าเลเวลนะครับเท่ากันนั่นก็คือเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบใจแกนก็หนึ่งร้อยแปดสิบว้าดูเหมือนว่าตัวเราจะใหญ่กว่านะครับนี่นี่นี่เรามีทั้งกัดแล้วเรามีทั้งข่วน ใช้ท่าได้เยอะมาคำรามเพิ่ม status นี่คำรามไปใจแกนจะไหวกับเราไหมเหมือดีใจแกนเจอท่าคำรามเราไปมามาอึดเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอึดว่ะอุ้ยโหออร่าเราก็คือแบบว่าเต็มเต็มอะออร่าส้มคือแบบแสบตามาไม่สนกัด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 แล้วก็ข่วนข่วนเอ้นี่เอ้ขึ้นคอมตอนนี้เราขึ้นคอมได้เปรียบได้เปรียบขึ้นคอมขึ้นคอมถ้ามาสู้ในน้ำนะครับเราได้เปรียบเพราะเราเป็นสัตว์ สะเทือนน้ำสะเทือนบกสังเกตได้ที่ขวาบนนะครับเลือดเรายังเต็มอยู่เลยอะคิดดูขนาดเบี้ยวเท่ากันนะเนี่ยมันจะตายแล้วครับเลือดมันออกแล้วนี่เรียบร้อยกินใจแกนเนื่องจากศึกแรกนะครับเราชนะง่ายๆในตอนนี้นะครับผมได้ทำการจัดใจแกนมาทั้งหมดสิบตัวในเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบดูเหมือนว่ามันจะไม่กระตือรือร้นเลยนะเรามาทำให้มันกระตือรือร้นกันหน่อยดีกว่าใจแกนสิบตัวจะไหวกับเราไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดเราลดอยู่นะอุ้ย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 ลดอยู่เฮ้ยจะไหวไหมเนี่ยหรือว่าสิบตัวมันเยอะไปผมควรจะเริ่มจากห้าตัวก่อนดีไหมอ่าพามันลงน้ำเราได้เปรียบในน้ำเป็นไงพอลงน้ำแล้ว stun เลยฮะไม่กล้าลงเหรอไม่กล้าลงเหรอเฮ้ยตอนนี้มัน stun แล้วครับมันติด stun พอจะลงน้ำเนี่ยมามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอ่อดูเหมือนว่าจะเอาเปรียบมันเกินไปเดี๋ยวเราขึ้นไปสู้กันบนบกดีกว่ามาพวกใจแกนมาสู้บนบกดีกว่านี่เดี๋ยวเราจะได้เปรียบมากจนเกินไปเฮ้ยฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวสองตัว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ก็แย่ละเลือดเราฮิวสู้อยู่ครับตอนนี้ฆ่าไปแล้วสามตัวเอ้ยอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ฮิวเลือดก่อนฮิวเลือดอย่าแพ้มามาอย่าแพ้มันเหลือไม่กี่ตัวแล้วมันเหลือไม่กี่ตัวแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยฆ่าได้อีกตัวหนึ่งเป็นสี่ตัวเอ้ยมันเหลือแปดตัวเอ้า เรียบร้อย เราน่าจะฆ่าได้ประมาณเท่าที่ขึ้นชื่อนะผมนับไว้ประมาณห้าตัวก็คือสู้ได้อยู่แบบว่านี่ขนาดมันโดนลุมนะยังแบบเออจัดการไปได้ตั้งห้าตัวโอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกันนะฮะสำหรับเจ้า Giant Spino หรือที่ผมตั้งชื่อว่าราชา Spino อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ